สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantations นะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในกันทรากันเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งวันนี้ ผมเห็นมีคนขอมานะซึ่งผมดูแล้วประมวลผลแล้วมันดูแบบโอเคนะยังพอรีวิวได้นะครับผมนะ เขาขอ Gold Frame มาครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Gold Frame เป็น Gold Frame ที่ผม ตัวนี้หรือเปล่าหรือไม่ก็เป็น Gold Frame ที่เป็นสีขาวทองอะครับที่เป็นเหมือนกับ ที่เป็นที่ผมขึ้นไปดูนะตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตรงนั้นหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นตรงนั้นหรือเปล่านะผมก็เลยเอาตัวนี้มาแทนนะครับแต่ผมคิดว่าโครงสร้าง น่าจะเหมือนเหมือนกันนะคิดว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็น เฟรมอะเนาะ โอเคตัวนี้ผมบอกเลยว่า มันมีชื่อว่าหรือบอกชื่อเนาะ ชื่อว่า Gundam Astray ใช่ไหม Gold Frame Amatsu Mina ถ้าผมอ่านผิดหรือออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ตัวนี้ผมได้มาทางของทาง Shopee นะครับผมนะ เป็นทาง Shopee นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอยู่ในช่วงโปรของ 3.3 นะครับผมนะพอดีว่าเขาลดกันทรากันอะไรเยอะๆเป็นของร้านผมจำชื่อร้านไม่ได้ผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของทางร้านเอาไว้ให้แล้วกันถ้าใครอยากได้ตรงนี้หรือถ้าใครรีบร้อน จริงๆก็สามารถไปตามหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปแหละครับผมนะแต่ถ้าใครอยากได้ในราคาที่ถูกแนะนำให้ตั้งร้านนะ ตั้งรับครับผมใน Facebook ในกลุ่มนะซึ่งผมได้ตัวนี้มาในราคา900 บาทเลยนะครับผมนะเพราะว่ามีทั้งส่วนลดอะไรต่างๆด้วยนะครับ ทางร้านลดเหลือแค่923 บาทครับแล้วก็มีโค้ดของทางร้านอีกลดอีก23 บาทก็เป็น900เนาะอันนี้ไม่รวมค่าส่งนะ ค่าส่งผมก็มีส่วนลดของค่าส่งด้วยของทาง Shopee มันก็เลยเหลือแค่900หน่อยๆเองนะครับซึ่งค่อนข้างจะโอเคอยู่นะถูกอยู่นะถูกอยู่ นะครับผมนะ ก็คนที่ขอนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่านะแต่ผมหวังว่าเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งตัวนี้ผมก็มี decal มาเสริมด้วยนะครับผมซื้อ decal มาเสริมด้วยนะ ซึ่งอันนี้ที่มันให้มาคงมี decal แปะครับผมคงไม่ชอบนะ โอเคเดี๋ยวดูดีกว่าว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตแกะแล้วกันนะครับผมนะขออนุญาตเปิดไม่ใช่แกะ นะครับผมไม่ใช่ขออนุญาตมาดูด้านข้างก่อน โอ้ย โอเค ตัวนี้จะเป็นสีทองกับ สีม่วงใช่ไหม น่าจะเป็นทองกับม่วงครับผมนะ ข้างนึงเป็นทองอีกข้างนึงเป็นม่วงนะครับผมนะ เนาะ นี่ค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะ ค่อนข้างจะสวยนะ ผมว่าสวยมากนะ เท่าที่ผมดู นี่คือแบบ ราคาพันหน่อยๆ คือได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมว่าสวยมากเลยนะ เดี๋ยวรอดูว่าถอต่อมาแล้วมันจะแบบ perfect ขนาดไหนนะครับผมนะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะ นานพอสมควรแล้วครับหลายปีแล้วแหละ ผมจะไม่ได้ว่ากี่ปีนะครับผมนะ ดูโห action ท่าเอฟเฟกต์ต่างๆ คือแบบ อลังการงานสร้างมากครับ ผมบอกเลยนะ นี่ข้างหลังก็มัน โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตแผงกล้องนิดนึง โอเค ถ้าใครไม่รีบร้อนก็ รอช่วงโปรของทาง Shopee ก็ได้ครับหรือไม่ก็ทางร้านก็ได้นะ เพราะแต่ละร้านมันก็จะมีโปรของมันอยู่แล้วเนาะ โอเค แผงแรกเลย อันนี้เป็นสีดำนะครับ ผมเป็นดำเงาเลยนะครับ แล้วก็ผมจะทำสีนะ ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือสีดำผมจะทำเป็นสีดำเมทัลลิกเลยทั้งหมดเลยนะ ที่ผมทำคลิปไว้สีดำก็ทำเป็นดำเมทัลลิกทั้งหมดเลย แต่พยายามทำให้เป็นดำเมทัลลิกทั้งหมดนะครับผมนะ แต่ดำนี่ถามว่าสวยอยู่แล้วไหมสวยครับ มันเป็นดำเงาเลยนะ เป็นดำเงาเลย นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีจุดส่วนต่างส่วนไหนบ้างนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยละกันเด้อ ต่อมา เป็นสีทองครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ของอาวุธแล้วก็โล่นะครับผมเป็นสีส้มๆนะ ถามว่าสวยไหมสวยนะ สวยสวยอยู่สวยพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อต่อสีทอง ซึ่งสีทองมันดูแบบไม่ค่อยดูสวยครับ มันจะเหมือนตัวของ Freedom เลยนะ คือแบบสีทองมันแบบมันไม่ต้องจืดๆนะครับผมนะ ถ้าใครมีสีสเปรย์กระป๋อง ผมแนะนำให้ไปทำนะครับผมนะ ผมแนะนำนะครับ โอเค ต่อมา เป็นสีม่วงนะ เป็นม่วงเลย เดี๋ยวม่วงผมก็ทำเหมือนกันนะ แต่ คือทั้งตัวครับ มันจะเป็นเมทัลลิกทั้งหมดเลยนะ จะทำสีเป็นคล้ายๆสีเมทัลลิกทั้งหมดเลยนะครับ สีม่วงก็ทำให้ม่วงเข้มขึ้นเนาะ อันนี้เป็น action เอาไว้ที่ไว้รอกับอาวุธนะครับ เขามีมาให้ด้วยนะ นี่อ๋อ ของปี 2007 ครับผมเห็นปีละ แผงของปี 2007 นะครับผมนะ โอเค ปีของ 2007 นี่ก็โอ้ นี่อันนี้ 23แล้วนะโอ้หลายปีแล้วเนี่ย 5 ปี 6 ปีได้แล้ว อันนี้แผงซ้ำ อันนี้มีแผงซ้ำนะครับ แผงซ้ำนะ แผงซ้ำ แผงซ้ำ โอเค ผมไว้ด้วยกันก่อน โอเคแผงซ้ำเนาะ แผงซ้ำโอเค ต่อมาเป็นสีทองนะครับ ทองทั้งถุงเลย ซึ่งเป็นทองแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับทองนี่ก็ทำเหมือนกันนะคงคุมทีเดียวเลยนะครับ ทองนี้มันดูไม่ค่อยสวยเนาะแล้วก็มีเส้นตรงนี้น่าจะเป็นเส้นของเส้นลวดนะ ที่ไว้เล่นกับตัวของ แบ็คแพ็คนะครับผมถ้า ผมจำไม่ผิดนะ ต่อมาเป็นชิ้นส่วน ขอเป็นสีม่วงนะเป็นพวกมืออาวุธต่างๆนะครับมีดาบด้วยนะอันนี้ดาบปะน่าจะเป็นดาบนะ นี่ ดาบด้วยนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ด้านหลังของเป็นอาวุธซึ่งแบบว่าดูเงามากๆเลยนะ ซึ่งผมคิดอยู่ว่าผมจะทำดีไหมนะ ขอ คิดนิดนึงนะว่าทำดีไหมนะครับผมนะแต่สีทองกับสีม่วงทำอยู่แล้วแหละไอ้สีทองทำอยู่แล้วแต่สีม่วงทำดีไหม ขอคิดนิดนึงนะครับผมเพราะว่า พอเห็นจริงๆแล้วคือแบบ สีมันก็สวยนะ สวยจริงๆนะ โอเค โอเคนะแผงดำเหมือนเคยครับเป็นที่ส่วนของขา มีขามีมือถ้าผมรู้นะ ตรงเอว หัวไหล่นิดนึง นะครับถ้าผมรู้นะถ้าผมเดานะ อันนี้เป็นแผงต่อนะครับ เป็นข้อต่อดำ ทองนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำยังไงดีอะ เดี๋ยวผมจะเคลือบทองทั้งหมดเลยนะ ให้เป็นทองไปเลยนะครับผมนะ ให้เป็นทองไปเลยดีกว่าเนาะจะได้ง่ายนะครับผมนะ แล้วก็มีสีแดงด้วยนะอย่าผมลืมบอกตรงนี้มีสีแดงด้วยนะซึ่งแดงค่อนข้างจะดูแบบ ไม่ค่อยสดนะ เดี๋ยวผมไปทำแดงเป็นเมทัลลิกเช่นเดียวกันนะครับผมนะ สวยงามแล้วก็มีสติกเกอร์ แต่ผมงงว่าทำไมสติกเกอร์แผงนี้ถึงเป็นสีเหลืองนะทุกที่จะให้เป็นสีฟ้าเนาะสีฟ้าหรือสีอะไรสักอย่างอ่อนๆเนี่ยนะครับ เป็นสติกเกอร์แบบแปะนะครับเป็นสติกเกอร์แบบแปะนะใสๆแบบแปะง่ายๆนะครับผมนะ โอเค ต่อมาคู่มือเนาะหมดแล้วถุงสุดท้ายหมดแล้ว คู่มือนะครับนี่คู่มือ ผมว่าเท่นะเท่มากเลยเท่กว่าที่คิดเยอะเลย นี่นะครับ มีแผงที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะ อ๋อ แผงมือคนละแบบเหรอ อ๋อ อ๋อจริงด้วยเนาะ แผงมือเป็นสีม่วงอีกเนาะ แล้วเขาจะใช้อันไหนอ่ะ คือต้องประกอบ อ๋อ โอเค ต้องประกอบเลยนะ นี่ คร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ เอฟเฟกต์ โอ้ มีดาบเนาะ ดาบ เออ ใช่ เท่อยู่ นี่นะครับ อ๋อ อันนี้ เอฟเฟกต์ ลวด ตรงนี้นะ โอ้ หนักพอสมควรนะ น่าจะเท่พอสมควรเลย อันนี้เป็นการแปะ decal นะครับผม ถามว่าเยอะไหม ก็ไม่ค่อยเยอะนะ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าไม่ค่อยเยอะ ถือว่าสวยใช้ได้เลย นะครับผมนะ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อและทำสีอะไรให้เรียบร้อยแล้วมาดูกันว่า มันจะสวย perfect ไหมนะครับผมนะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกลับมา สักครู่เดียวนะครับ คลิปนี้ สวัสดีอีกแล้วกลับมาแล้วครับผมกับอิซึมินะนะครับผมนะอิซึรามินะใช่ไหม ถ้าผมอ่านออกเสียงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ ตัวนี้ผมบอกไปว่าผมจะทำเป็นสีของเมทัลลิกนะครับผมนะ ซึ่งไม่รู้ว่าดูออกหรือเปล่านะครับผมนะ สีดำก็เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ สีม่วงผมทำเมทัลลิกแล้วแต่มันพยายาม ทำออกมาแล้วมันเป็นสีม่วงเมทัลลิกเลยนะ สีดำมันพอดูโอเค พอดูรู้นะครับ พอดูด้วยตาเปล่ารู้เป็นเมทัลลิกนะครับผมนะ สีแดงก็เหมือนกันนะครับ ดูในวิดีโออาจจะดูแบบ เหมือนเดิมครับ แค่มันดูเข้มขึ้นเท่านั้นเองนะ นี่ สีทองก็ทำใหม่ทั้งตัวเลยนะครับผมนะ โอเค ตรงนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีเลยนะ คือแบบผมพลาดไปได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ คือแบบดีมากเลยครับผมนะ ดูตามันสีตามันเท่นะ ตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าการประกอบ จุดขยับต่างๆนี่คือดีมากๆเลยนะ มีลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ก่อนที่เราไปดูเล่นผมขอ มาดู backpack ด้านหลังกันก่อนเนาะ
ฮูปาฮูปาฮูปาฮู
นะครับผมนะ
สวัสดีครับ ผมมาไลฟ์แล้วนะครับ
ครับ ครับผมนั่นแหละครับ โอเคนี่ด้านหลังของมันนะครับผมนะผมติด decal เสริมไปด้วยนะ คือทั้งตัวมีแต่สีทองครับผมนะตอนแรกจะติดสีเงินก็ยังไงยังไงอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ติดนะครับผมนะ ติดสีทองแทนนะครับ โอเค นี่การขยับนะครับผม ขึ้นลงได้เนาะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วที่นางสาวรัตตาชินสถิตจะทำการถ่ายทอดสด
อ้าวเยอะมากเลยทีนี้ แล้วนึงนะครับ มันเริ่มเยอะไปแล้ว
ขอท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมรับชมการ
ปิดไปเลย นะครับผมนะ มีเสียงนิดนึงอาจจะปิดไม่สนิทนะต้องขออภัยด้วยละกันเด้อ โอเคตรงนี้ ปีกของมันนะก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะดูดิ นะครับผมนะดูปีกแล้วปีกนะก่อนแล้วก่อนเนาะ ปีกตรงนี้ขยับได้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้จะสามารถขยับได้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จะสามารถดึงออกมาได้นะครับขยับได้ ใหญ่ออกมาได้นิดนึงครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ใช่ไหมเอ้ยตรงนี้ขยับได้ครับ ตรงนี้ก็ดึงออกมาตรงนี้ขยับตรงปลายจะขยับได้อีกทีหนึ่งนะ นี่นะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ แล้วก็ตรงของด้านบนจะสามารถ เปิดออกมาได้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ ตรงของสายเนี่ยครับมันสามารถถอดมาได้ครับมันจะมีลวดของมันอยู่แล้วนะ นี่ผมขออนุญาตใส่ลวดให้ดูแล้วกันเนาะ คือแบบทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ใช่อันนี้คนละลวดกับมัน ผมใส่ลวดผิด เอา คือมันจะมีสองลวดครับมีลวดใหญ่กับลวดเล็กนะ ลวดเล็กมันเอาไว้ใส่ตรงไอ้ตรงเนี้ยครับตรงปีกของมันนะครับ นี่ คือแบบใส่แล้วไม่ต้องกลัวหลุดเลย เห็นไหม ขออนุญาตเนี่ยนะ คือแบบเท่มากเลยครับผมนะเท่มากๆเลยนะ นี่คือลูกเล่นของมันด้านหลังนะครับผมนะ ตรงนี้จะไม่สามารถขยับได้นะครับขยับได้แค่ตรงนี้ ตรงไอพ่นตรงนี้สามารถขยับโอ้ย อาย หลุดอีกแล้วอุ้ยโทษทีครับ อ้าว โอเค โอทีครับผมนะ แค่นี้เนาะด้านหลังจะมีเท่านี้นะครับผมนะ ต่อมามาดูก่อนที่เราไปดูผมขออนุญาตรีวิวอาวุธกันก่อนแล้วกันเนาะ อาวุธจะมีดาบนะครับ2อัน ดาบ2อันนี่สีม่วงนะครับ มันให้ไม่ได้กันสองอันนะใส่เอาไว้ซ้ายขวาสามารถใส่ตรงเอวได้นะครับ ตรงเอวจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ เอวจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มันจะมีรูของมันอยู่แล้วนี่เห็นไหม เราแค่ไปเสียบเท่านั้นเองนะมันจะมี รูเสียบดาบอยู่แล้วนะครับผมนะ โอเคเนาะ แล้ววะ รูเสียบดาบนะครับขออนุญาตเสียบไปดู เนี่ยครับพอเสียบแล้วจะเป็นแบบนี้นะ เสียบแล้วจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะเฉียงมันโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนะ เท่นะเท่ใช้ได้เลย นะครับผม แล้วก็รู มันสามารถเอามาใส่มือได้นะครับผมเอามืออีกอันนึงมาเป็นมือแกนแบบขยับ นิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็3นิ้วนะครับ เอามาใส่ให้ดูเนาะ นี่ นี่ครับใส่ได้เห็นไหม นี่ เห็นไหมนี่ นะครับผมนะ โอเคขออนุญาตเอาดาวลงไปแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ตัวจะมีตัวนี้ครับผมนั่นก็คือปลอกแขนนะเขาเรียกว่าอะไรสนับมือก็ได้นะ มันเอาไว้เปลี่ยนด้านนี้ครับด้านสีทองนะครับแต่ว่าสีทองนั้นจะมีตัวของ โล่ที่เป็นเหมือนหอกอะครับ หอกอันนี้ครับขออนุญาตเดี๋ยวไม้ดูดีกว่าเนาะ นี่ หอกอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ว่าต้องใส่ข้างนี้เท่านั้นนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้จะสามารถกรงเล็บนะครับสามารถสนับมือซึ่งเป็นกรงเล็บเหรอครับผมนะสามารถยื่นออกมาได้นะครับ แค่นั้นข้างบนขยับได้นิดหน่อยนะครับ นี่เก็บแค่ดันลงไปเนาะ ส่วนหอกอันนี้ก็สามารถ ยืดหดได้ตามใจชอบเลย แล้วเราก็สามารถเอานี้เอาออกมาได้นะครับมันเอาไว้ลูกเล่นกับตัวของลวดนะ ขออนุญาตใส่ให้ดูก่อน อุ้ย นี่นะครับผมนะ เอาไว้เหมือนกับหอกยาวอะไรประมาณนี้ครับผม ตรงนี้ก็สามารถขยับ ความยาวของหอกได้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวของนี้มันไม่ใช่หอกนะครับ มันเป็นสามารถเป็นโล่ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการเอาสีแดงอันนี้ครับหักออกมา แล้วก็นี้ออกนะครับ แล้วก็ ผมขออนุญาตเอาให้ดูดูก่อนเนาะ ใส่อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ มันจะเป็นยังไงเนาะมันจะใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็หักอันนี้ครับ หักอันนี้ขึ้น เห็นไหม หักอันนี้ขึ้นเนาะ มันจะแล้วโล่ตรงนี้ครับ มันจะมีแกนมันอยู่สองอันเห็นไหม เราก็แค่ไปเสียบตรงแกนอันนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นปากอ้าเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตนี้ออกก่อน โอเคได้ละ นี่ครับ ก็จะกลายเป็น ตัวของโล่นะครับผมนะ เอามาใส่ตรงนี้ นะเห็นไหมเอามาใส่ตรงนี้ก็เป็นโล่มันแล้วนะครับผมนะ จะมีลูกเล่นก็ไปเปลี่ยนเป็นหอกนะครับหอกไฟแล้วก็โล่นะครับผม นะ โอเค ตัวของอันนี้จะไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะ อันนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ถอดนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ มันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยครับผมเอาง่ายๆมันเหมือนมันเป็นเครื่องประดับ หรือมั้งนะ คือมันติดกันเลยครับ ผมจะไม่มีเรื่องเป็นพิเศษนะครับ แขนด้าน ซ้ายขวาซ้ายสิซ้ายเนาะ การแขนของมันก็ สุดเลย สุดเลยนะครับ เอาออกมาก่อน โอเค นี่ สุดของมันเลย สุดแกนของมันเลยนะครับ นี่ ที่จริงมีสีดำด้วยนะ แต่ว่าผมพ่นสีทองทับไปสีดำไปเลยนะ มันก็เลยดูแบบเป็นนิดนึงนิดนึงเนาะ ทองมันก็เลยเหมือนกับมันจะหลุดนิดนึง เห็นไหม ใครที่ทำก็ระวังด้วยเลยนะ มันจะหลุดนิดนึงนะครับผม ตัวของหัวลืมหัวเลย หัวเท่มากเลยนะ นี่ขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นลงได้นะ บิดซ้ายขวาได้นะครับผมนะ ขึ้นลงได้นะ แล้วก็แขนอีกด้านหนึ่งนะครับ แขนอีกด้านหนึ่งจะเป็นการประกอบแบบธรรมดาธรรมดาเลย นะครับ เหมือน HG ฮะเหมือน MG ครับ แต่ว่าย่อส่วนเป็นในนี่เนาะ HG เลยนะครับ ตรงนี้หลุดบ่อยมากเลย นี่ก็สุดแกนของมันเช่นเดียวกันนะ นี่ เห็นไหม สุดแกนของมันละ เนาะ ฝุ่นเกาะนะครับ ตอนที่พ่นก็ผมพ่นในที่แจ้งนะครับ ฝุ่นมันเลยเกาะได้นะ ตัวของเอว นี่บิดซ้ายขวาได้นะครับ บิดขึ้นลงได้บิดซ้ายขวาได้นะครับ ตัวของขานะครับ นี่ ขา บิด งอได้นะครับ สุดเลย สุดแกนของมันเลยนะครับผมนะนี่เห็นไหม สุดแกนของมันเลย ดูลำบากนิดนึงเพราะว่าติดแบ็คแพ็คด้านหลังนะครับ ไอตรงเนี้ยครับผมไม่แนะนำให้แกะเข้าแกะออกนะ เพราะว่าอาจจะทำให้แกนของตัวเสียนะครับหักได้นะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ตรงนี้ให้แกะเข้าแกะออกนะ ระวังด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ใส่แล้วใส่เลยดีกว่านะ เพราะของผมมันเหมือนกับมันจะหักมันเริ่มขาวแล้ว ผมก็เลยไม่แกะออกนะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ ตรงนี้สามารถยืดออกได้เนาะลืมบอก นี่ยืดออกได้นะครับ ตรงขา ตรงนี้สามารถขยับได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะอ่อนนะครับผม ตรงจอยข้างล่างก็บิดซ้ายขวาได้เนาะ ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็อันนี้หลุดง่ายมากเลยนะ บิดซ้ายขวาขึ้นลงปลายเท้าได้นิดๆหน่อยๆนะครับ บิดไม่เยอะนะตัวนี้ บิดไม่เยอะนะครับ แค่นี้เอง <coughs> นะครับผมนะ โอเค มีเท่านี้อ่ะเนาะ มีเท่านี้ถ้าผมทำได้นะ ขาแขนเนี่ยผมขอนึกก่อนมีอะไร หัวไหล่ก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ หัวไหล่ก็ไม่ใช่ลูกเล่นเป็นลูกเล่นมันก็เป็นลูกเล่นปกตินะครับ เท่านี้เองนะ ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ หมดแล้ว นะครับผมนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละ หมดแล้วแหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว รีวิวไปหมดแล้วแหละครับผมนะ ถ้าผมจะเจอ โอเค เดี๋ยวบอกข้อเสียดีกว่านะครับ บอกข้อเสียกันเลย ข้อเสียของมันนะครับ มีอยู่ไม่กี่จุดครับ ขอโทษทีครับ ข้อเสียมีไม่กี่จุดครับ มันคือการประกอบอะครับผมนะ มันเป็นการประกอบที่แบบค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง ผมแนะนำให้ใช้ กาวได้ ให้ใช้กาวเลยนะครับผมนะ ก็คือหนึ่งเลยตรงนี้ ผมขออนุญาตใช้ดาบ อุ้ย โฟกัสดูดิอะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ผมต้องใช้กาว ดินน้ำมัน กาวยัดให้มันติดนะครับผมนะ แต่ถ้าใครมีกาว ของการต่อ กาวประกอบครับ ผมแนะนำให้ใช้นะ เพราะว่า มันหลุดง่ายมากเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ สองอันนี้ข้างบนสีแดงนี้หลุดง่ายมากเช่นเดียวกันนะ ถ้าใช้กาวได้ผมแนะนำให้ใช้กาวเลยนะครับผมนะ แล้วก็ ตรงนี้นะตรงนี้นี่ ตรงขา อันนี้สองอันนี้ เอ้ยอันเดียวของผมเป็นข้างเดียวคือข้างนี้ คือหลุดง่ายมากเลย ถ้าใช้กาวได้ผมแนะนำไม่ใช้กาวนะครับผมนะแล้วก็ตรงมันจะมีตรงของชิ้นส่วนสีแดงเนี่ยครับมันค่อนข้างจะหลวมนะ ถ้าเราขยับมากแกนอาจจะดูแบบหลวมได้นะผมแนะนำให้ระวังกันด้วยแล้วกันนะระวังกันด้วยนะครับ มีเท่านี้ครับผมนะมีเท่านี้ที่ต้องระวังที่เหลือ perfect หมดเลย ที่เหลือ perfect หมดเลยนะครับที่เหลือ perfect หมดเลย ที่เหลือ perfect หมดเลยนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ ข้อดีก็ผมบอกเลยว่าข้อดีค่อนข้างจะเยอะ ประกอบ action ท่าได้หลายท่ามากเลยนะ ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย ในราคา 900 ถึง 1,000 นี่ถือว่าผมถือว่าคุ้มนะคุ้มมากๆเลยนะแล้วตอนนี้ผมรีวิวถ่ายอยู่เนี่ยครับ ทางดาบันนะครับ เพิ่งเปิดตัวนี้ สิบนะเลยแต่ว่าเป็นตัวสีขาวทองนะครับที่เหมือนกับ Metal Build นะ เป็นสเกล MG นะครับคือแบบมึงเอ้ยทำไมมาเปิดตอนนี้วะ ดาบันนะครับแต่ดาบันที่ผมรอนะครับนั่นไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมนะที่ผมรอนั่นก็คือตัวของ Exia Repair 4 กับ ดิว Dynames ปะ Dynames Repair 2 ปะ น่าชื่อ Dynames ปะหรือว่า Dynames สักอย่างอะไรนะครับ ที่มาทางของบันไดที่เขาเป็น Metal Build ครับซึ่งผมอยากได้นะโคตรอยากได้เลยครับผมนะ รอนะครับรอของตัวนั้นนะครับ <coughs> ไม่รู้ใครรอผมนะแต่ผมรอนะ สองตัวนั้นผมรอมากเลยนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะก็คลิปนี้ ถ้าผมพูดชื่อผิดไปการใดต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับอาจจะอ่านออกเสียงผิดพลาดต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ติติงกันได้ครับไม่ว่านะครับแต่ถ้าอยาก ให้รีวิวตัวไหนก็บอกได้นะ แต่ว่าขอรีวิวไปดูโดยการดูงบผมนิดนึงนะถ้าผมรีวิวที่มันดูงบแล้วมันดูแบบโอเค รีวิวได้ผมก็จะมารีวิวให้ครับแต่ถ้าไหน ดูแล้วมันรีวิวไม่ได้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะ อันนี้มันถือว่าโอเคอยู่นะครับผมก็โอเคปั่นได้นะครับผมนะ ต้องขอห้าไหนตัวไหนไม่ได้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบายช่วงท้ายก็เหมือนเดิมครับเป็น action ท่าสองท่านะครับ โอเคบ๊ายบายจ้าเจอกัน